ถุงแบ่งนมผงเซเกอร์ จัดเก็บง่ายไร้การปนเปื้อน แค่ 5 ขั้นตอนง่ายๆ 1. ฉีกตามรอยปุด้านบน 2. ตวง จุได้สูงสุด 50 กรัม 3. ปิด มั่นใจปิดสนิทไม่มีหกด้วยซิปล็อก 2 ชั้น กันอากาศเข้า นมผงไม่จับตัวเป็นก้อน 4. จด จัดสต็อกง่าย มีช่องบันทึกให้ 5. เก็บง่าย กระทัดรัดประหยัดพื้นที่ พกพาสะดวก ปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีฆ่าเชื้อเหนือชั้นลึกระดับอนุภาคอิเล็กตรอนบีม
กำจัดเชื้อโรค ไวรัส เชื้อรา และแบคทีเรียได้ถึงระดับอนุภาค โดยไม่ใช้กัมมันตรังสี ไร้สารตกค้าง ประสิทธิภาพสูง เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและผู้ใช้งาน
วิธีใช้ก็ง่าย แค่ฉีก ชง วัด 1. ฉีกรอยปูด้านล่าง เทเข้าออกคนละทาง ลดการปนเปื้อน 2. ชงนมได้ทันที 3. วัดอุณหภูมิน้ำนมที่เหมาะสมได้ภายใน 1 วิ เพียงแนบขวด 1 กล่องมีถึง 20 ชิ้น มีให้เลือก 2 ลาย
วัสดุฟู้ดเกรดปลอดสารพิษและสารก่อมะเร็ง ผ่านการรับรองมาตรฐานระดับโลกจาก USFDA องค์การอาหารและยาสหรัฐอเมริกา
รักษาคุณภาพนมผงอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ถุงแบ่งนมผงเซเกอร์ เพื่ออนาคตที่ดีของลูกน้อย